อ้าว Happy Birthday ดนตรีดนตรีขอ Happy Birthday ขอ Happy Birthday อ้าวนักร้อง Happy Birthday ชี้ร้องเลย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ให้โชคดีสุขสีวันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้รักมากมีงานเดินทำสิ่งใดก็ร่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณครับก็วันนี้เป็นวันเกิดของพี่รินนะครับ ในวงการของพวกเรานะฮะขอให้พี่รินมีความสุขมากๆนะครับ อายุยืน มากๆ แล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับ
ตอนนี้เรามาฟังเพลงจากอาจารย์นักดนตรีของเรา VIP ยุคแรกนะ เชิญครับ